ใครเจ๋งสุดเทียบกันชัดๆ New Civic e:HEV Mazda 3 และ Altis HEV GR Sport รุ่นปรับโฉมปี 2022 บอกเลยว่าเดือดจริงๆ โปรดกด Subscribe ติดตามและกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สนับสนุนโดย Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่ง เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact จากยอดขายรถในเดือนมีนาคม 2022 ที่ผ่านมา ไม่มีอะไรที่จะหยุดความร้อนแรงของคันนี้ได้จริงๆ Civic ยังสามารถครองแชมป์ในกลุ่มรถ C-Segment ได้อย่างเหนียวแน่น ด้วยส่วนแบ่งตลาดถึง 60% หรือกว่า 1,600 คัน แต่ Honda ยังไม่หนำใจเปิดตัว Civic e:HEV เครื่องยนต์ใหม่ไฮบริดเรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆชาวไทยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงน้ำมันแพงแบบนี้ ส่วนเจ้ารถจิ๋ว Toyota Corolla Altis และ Mazda 3 ก็เพิ่งเปิดตัวรุ่นปรับอุปกรณ์ Model Year 2022 กันไปหมาดๆ วันนี้ที่สุดได้จะนำทั้ง 3 รุ่นมาแหลงให้คุณผู้ชมได้เห็นกันชัดๆไปเลย ว่าใครเจ๋งกว่ากันแน่ ทั้งขุมพลังออปชั่นระบบความปลอดภัยและราคา ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ขุมพลังก่อนเลยดีกว่า โดยน้องใหม่สุดอย่าง Civic e:HEV จะได้เครื่องยนต์เบนซิน Atkinson Cycle 2 ลิตร 4 สูบ รหัส LFC2 พ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริด iMMD พร้อมเกียร์อัตโนมัติ CVT ณ วันที่ทำคลิปนี้ทาง Honda ประเทศไทยยังไม่ได้ประกาศตัวเลขแรงม้าและแรงบิดออกมา แต่ถ้าอ้างอิงตัวเลขจากเมืองนอกแล้ว เครื่องยนต์บล็อกนี้จะแรงสุดในกลุ่มด้วยตัวเลข 184 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดถึง 315 นิวตันเมตร ในขณะที่ Mazda 3 ยังเหนียวแน่นกับเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด 2 ลิตร 4 สูบ ให้กำลังสูงสุด 165 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 213 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ส่วน Corolla Altis ได้ปรับตัวท็อปใหม่เป็นรุ่นย่อย Corolla Altis HEV GR Sport ได้เครื่องเบนซิน 4 สูบ รหัส 2ZR FXE Atkinson Cycle ขนาด 1.8 ลิตร ทำงานร่วมกับระบบไฮบริดที่ Toyota ประเทศไทยไม่ได้ระบุตัวเลขแรงม้าแรงบิดรวมไว้ในสเปค แต่หากเราไปดูข้อมูลจาก Toyota อินโดนีเซียจะระบุไว้ว่าเครื่องบล็อกนี้มีกำลังรวมสูงสุด 140 แรงม้าที่ 6,400 รอบต่อนาที และแรงบิด 172 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที ดีไซน์ภายนอกเราขอไม่เจาะลึกในรายละเอียด เพราะความสวยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนที่เราจะเทียบให้เห็นกันหลักๆ คือระบบไฟหน้า ไฟท้ายและชุดแต่งที่ติดมากับตัวรถ โดย Civic e:HEV ตัวใหม่นี้จะได้ไฟหน้าแบบ LED เต็มรูปแบบ พร้อมไฟ Daytime Running Light แต่ไฟท้ายจะได้ไฟ LED แค่ตรงเส้นไฟหรี่ C-Line ส่วนไฟถอยและไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้ล้วนๆอยู่เหมือนเดิม เซ็นเซอร์ถอยหลังก็ยังไม่ให้มาสักจุด แต่ได้ชุดแต่งเพิ่มเติมอย่างล้อลายใหม่พร้อมยางขนาด 235/40 R18 สปอยเลอร์หลังหางเป็ดสีดำ และโลโก้ Honda สีฟ้าสุดรักโลก ขณะที่ Mazda 3 จะได้ระบบไฟ Full LED ทั้งคันแบบไม่มีกั๊ก พร้อมปลายท่อโครเมียมคู่แบบสปอร์ต นอกจากจะเพิ่มซันรูฟเข้ามาแล้ว ยังเพิ่มสีตัวถังใหม่ Platinum Quartz ดูหรูหราหมาเห่าขึ้นเป็นกอง และถ้าเป็นรุ่น Fastback 5 ประตูจะได้สปอยเลอร์หลังสีดำมาด้วย เท่านั้นยังไม่พอ ยังให้เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดมาแบบจัดเต็มรอบคัน ด้านหน้า 4 ตำแหน่ง ส่วนด้านหลังกลับตัดไป 2 ตำแหน่ง เหลือ 4 ตำแหน่ง เอออีหยังวะ แต่ Altis รุ่นปรับโฉมได้จัดเต็มความหล่อกว่าใครเพื่อน ด้วยชุดแต่ง GR Sport รอบคัน ไฟหน้า LED พร้อมแถบสีฟ้ารักโลก ส่วนไฟท้ายก็เป็นแบบ Full LED พอเราขยับมาที่ภายในของตัวรถแล้ว ออปชันของเจ้า Civic e:HEV ก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่น RS ก่อนปรับโฉมมากนัก ได้หน้าจอ Infotainment ขนาด 9 นิ้วเหมือนเดิม มีที่ชาร์จมือถือแบบไร้สาย พร้อมระบบเชื่อมต่อ Honda Connect รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย และที่สำคัญที่สุดเลย คือได้เพิ่มแอร์หลังและเบาะหลังที่พับได้สักที พูดไปน้ำตาก็จะไหลไป แต่ที่น่าเสียดายเห็นจะเป็นชุดลำโพงในรถเวอร์ชันไทยที่ยังเป็นแบบ 8 ตำแหน่ง ไม่ได้ชุดเครื่องเสียง Premium Sound ลำโพง 12 ตำแหน่งจาก Bose เหมือนนอก ใช่สิ ถัดมาที่ Mazda 3 ภายในได้หน้าจอกลางแบบไม่สัมผัสขนาด 8.8 นิ้ว พร้อมปุ่ม Command Center ไว้ควบคุมจอกลาง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบเสียบสาย ไม่มีที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายมาให้นะ แต่พอจะให้อภัยได้ด้วยชุดเครื่องเสียง Bose ลำโพง 12 ตำแหน่งพร้อมซับวูเฟอร์แบบกระหึ่มจัดเต็ม พร้อมให้ Active Driving Head-Up Display มาด้วย ส่วน Altis GR Sport จะได้ออปชันค่อนข้างครบไม่น้อยหน้าคู่แข่ง โดยจะมีหน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด 8 นิ้ว พร้อมระบบ T-Connect Telematics คล้ายๆกับ Honda Connect รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบเสียบสายเหมือน Mazda ที่ดูจะสู้คนอื่นไม่ได้เลย คือเครื่องเสียงที่ให้ลำโพงมาแค่ 6 ตำแหน่งเท่านั้น น้อยสุดในกลุ่มนี้เลย ก่อนจะไปที่ระบบความปลอดภัยและราคา ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ เราลองมาดูเรื่องระบบความปลอดภัยกันดีกว่า โดยเจ้า Civic จะให้ถุงลมนิรภัยมา 6 ตำแหน่ง ทั้งคู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลม พร้อมระบบ Honda Sensing ซึ่งจะประกอบไปด้วย ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนความเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบเตือนการชนและคนเดินถนนพร้อมระบบช่วยเบรก Adaptive Cruise Control with Low Speed Following ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง Auto Brake Hold ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และ Honda Lane Watch ที่ต้องดูกันเอาเองไม่มีระบบร้องเตือนเหมือน Blind Spot นะครับ ในขณะที่ Mazda 3 ให้ถุงลมนิรภัยมา 7 ตำแหน่งมากกว่า Civic ตรงถุงลมป้องกันหัวเข่าคนขับ ส่วนระบบ iActive Sense ก็จะมีฟีเจอร์อื่น ๆ ที่เหนือกว่า Civic อย่างเช่น ระบบเตือนไม่มีรถในมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติด้านหน้าและหลังที่ความเร็วต่ำ ระบบเตือนไม่มีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบควบคุมแรงบิดขณะเข้าโค้ง G Vectoring Control Plus และระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ส่วน Altis จะได้ถุงลม 7 ตำแหน่งเหมือน Mazda 3 และมาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ในรุ่น GR Sport ขึ้นไป โดยจะมีฟีเจอร์พอๆกับ Civic แต่ไม่ได้ให้มามากเท่า Mazda 3 ยังดีที่ให้ระบบ All Speed Dynamic Radar Cruise Control สามารถควบคุมความเร็วได้ตั้งแต่ 0 ถึง 177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจุดหยุดนิ่งกันเลย ณ วันที่เราทำคลิปนี้ทาง Honda ยังไม่ได้ประกาศราคาออกมาอย่างเป็นทางการ บอกเพียงแต่ว่าราคารถในรุ่นท็อป e:HEV RS จะไม่เกิน 1,270,000 บาท ในขณะที่ Mazda 3 Sedan 4 ประตู และ Fastback 5 ประตู รุ่นปรับอุปกรณ์ Model Year 2022 จะคงราคารุ่นท็อป 2.0 SP เอาไว้ที่ 1,198,000 บาท ส่วน Corolla Altis รุ่นท็อป HEV GR Sport ที่ได้เครื่องไฮบริดจะมีราคาต่ำสุดในกลุ่มที่ 1,114,000 บาท หากราคา Civic ชนเพดานอย่างที่ Honda ได้ประกาศออกมาแบบนี้จริงๆ ก็คงจะทุบสถิติราคารถ 4 Segment ตัวท็อปที่ขายในไทย แพงกว่า Mazda และ Toyota มากสุดถึง 113,000 บาทกันเลยทีเดียว ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีประมาณเดือนมิถุนายน 2022 นี้ ว่า Honda จะใจถึงพึ่งได้เคาะราคาสุดท้ายออกมาที่เท่าไหร่ หลังจากได้เปิดรับจองเช็คกระแสกันมาหลายเดือน แน่นอนว่าแต่ละคันต่างก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันไป และ Civic ก็ยังคงเป็นรถขวัญใจมหาชนคนไทย แต่หากเปิดราคาตัวท็อปมาเกือบ 1,270,000 บาทจริง ก็อาจทำให้ใครหลายคนเปลี่ยนใจไปจอง Mazda และ Toyota กันมากขึ้นก็เป็นได้ ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกรถคันละเป็นล้านที่สุดแนะนำให้ทุกคนไปลองขับคันจริงกันก่อน เพื่อเลือกคันที่พอดีสำหรับตัวเรากันนะครับ และคุณผู้ชมคิดว่าคันไหนเหมาะกับตัวเองมากที่สุด มาคอมเมนต์บอกเรากันได้ใต้คลิปนี้เลย โปรดกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ